สวัสดีครับทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ยูทูบเบอร์ครับ ยูทูบเบอร์ช่องเจนเมียนไทยนะครับ วันนี้จะมาแนะนำการเล่นวอลเลย์บอลนะครับ เราต้องมี basic นะครับ ทางด้านการกีฬามา จะได้เปรียบ และต้องก่อนจะเล่นวอลเลย์บอลต้องซื้ออุปกรณ์ให้เพียบพร้อมครับ เช่นลูกวอลเลย์บอล ตาข่ายเพื่อน เน็ต แล้วก็ต้องช่วยกันทำความสะอาดสนามด้วยนะครับ ทั้งก่อนและหลังนะครับ อย่าเห็นแก่ตัวนะครับ ส่วนตำแหน่งที่จะแนะนำวันนี้นะครับ ก็เช่นตัวเซตนะครับ เซตเตอร์ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ บีหลังครับคือตัวตำแหน่งนี้คือตัวเซตจะจ่ายบอลไม่สูงมากนะครับ นอกจากตัวตีสูงๆสไตล์ยุโรปนะครับ ก็จะตีสูงจะโยนบอลโด่งๆเลยนะครับ บีหลังจะเน้นตีนวางบอลนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะใส่หนักหน่อยนะครับ ช่วงหลังมานี้เกมกีฬาวอลเลย์บอลมักจะตีบีหลังกันนะครับ 3 เมตรบีหลังก็โค้งหลังก็ได้นะครับ บีหลังนี้จะกล่าวว่า จะต้องเข้าใจกับตัวเซตนะครับ หักข้อมือบิดตี cross court down the line นะครับ วางทิศทางครับเน้นน้ำหนักครับ บีหลัง ภาษาอังกฤษเรียกว่า opposite hitter นะครับ มือซ้ายจะได้เปรียบหน่อยนะครับใครที่เล่นบีหลังนะครับ เพราะมุมมันจะกว้างครับ ส่วนหัวเสาครับ เรียกว่าโค้งนะครับ บอลโค้ง บอลโครงสร้างนะครับ บอลหัวเสา ก็จะยกโด่งๆเหมือนกันนะครับ มีเข้าวายด้วยนะครับ บอลวายนะครับ ผู้เล่นหัวเสาส่วนใหญ่นะครับ ตัวจะไม่ค่อยสูงมากนะครับ 175 180 190 ครับ สไตล์เอเชียนะครับ ถ้าสไตล์ยุโรป สไตล์อเมริกานะครับ ก็จะสูงถึง 2 เมตรทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับ 2 เมตรกว่าก็มีนะครับ ก็ต้องเข้าใจกับตัวเซตนะครับ ตัวเซตก็จะให้ซิกให้สัญญาณก่อนที่บอลจะเสิร์ฟนะครับ ต่อไป middle block middle block ครับ middle block คือบอลกลางนะครับ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า MB นะครับ MB นี่จะต้องเข้าบอลให้เร็วนะครับ ข้อมือต้องดีนะครับ มีไหลหลังสั้นครับ ไหลหลังยาวครับ เข้าบอลเร็วครับ ตัวเซตจะต้องจ่ายบอลเข้าใจกับตัวตีนะครับ ตีใส่พานครับ ก็คือตัวเซตจะยิงเข้าไปสู่มือของผู้ตีนะครับ การเล่นกีฬาก็ต้องวอร์มด้วยนะครับ warm up warm down เพราะว่า จะไม่ป้องกันการบาดเจ็บนะครับ ไม่ให้บาดเจ็บ ส่วนบอลแทรกบอลแทรกนะครับ ก็คือบอลทับ X ทับ B ก็มีหลายอย่างนะครับ ไหลหลังไหลหลังไหลหลังสั้นไหลหลังยาวครับ บอลเสิร์ฟก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนี้เกมกีฬาจะเสิร์ฟได้ทุกส่วนท้ายของสนามนะครับ เสิร์ฟได้ทุกจุดนะครับ ใครถนัดส่วนจุดไหนก็เสิร์ฟจุดนั้นนะครับ ลิเบโร่ครับเป็นตัวรับอิสระนะครับ ตัวรับอิสระต้องมีเกมรับที่ดีนะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นก็ผู้เล่นต้องครบ 6 คนนะครับ ในแต่ละทีมนะครับ ในตัวจริงนะครับ ไม่นับตัวสำรองนะครับ การตีบอล 3 เมตรก็ดีก็ตีเป็นแต้มได้คะแนนเยอะนะครับ สมัยนี้นะครับ อย่างเช่นตัวกระผมเองก็ถนัดนะครับ ถนัดบอลบีหลังครับ หัวเสาได้บ้างครับ ส่วน 3 เมตรนี่ผมค่อนข้างถนัดนะครับ ตีหนักครับ ใครที่สนใจคลิปนี้นะครับ กดเข้ามากดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่ทราบรับทราบรับเพื่อไม่ผิดพลาดในการรับทราบรับชมEP ต่อไปนะครับ เล่นกีฬาเป็นยาวิเศษนะครับ ช่วยออกกำลังกายนะครับ แต่ตอนนี้กีฬาบางประเภทก็เล่นไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าแล้วแต่สถานการณ์นะครับ เช่นฝนบ้างอะไรพยากรณ์อากาศก็ต้องดูกันไปนะครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่ทราบรับพลาด EP ต่อไปนะครับ ตัวผมเองก็ชอบเล่นนะครับ กีฬาวอลเลย์บอลนะครับ ชอบดูด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ 5 นาที 33 วินาทีโดยประมาณนะครับ แนะนำให้ศึกษาข้อมูลนะครับ ก่อนที่จะเล่นนะครับ เช่น อุปกรณ์นี้ซื้อจากไหน รองเท้า เสื้อผ้า หาเพื่อนรวมกลุ่มครับ เพราะกีฬาวอลเลย์บอลเล่นเป็นทีมนะครับ อันนี้กล่าวถึงกีฬาวอลเลย์บอลในร่มนะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณมากครับที่รับชมครับ Thank you very much for listening my <clears throat> speaking.